สวัสดีครับ วันนี้มาดู ซาลาเปาทอดนะครับ ขั้นตอนทำซาลาเปาทอดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาทำ ซาลาเปาทอดให้ดูนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เราจะชั่งน้ำตาลทรายก่อนนะครับ 380 กรัมนะครับ น้ำตาลทรายละเอียดนะครับ 380 กรัมนะครับ ซาลาเปาทอดนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ 380 กรัมนะครับ น้ำนะครับ น้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับ น้ำอุ่นค่อนข้างร้อนนะครับ 420 นะครับ 420 นะครับ 420 นะครับ เพราะว่าเราจะต้องให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะครับ นี่ซาลาเปาทอดนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ จะยากก็คือว่าเราไม่ ดูคลิปนะครับ การดูคลิปเนี่ยเราดูไม่จบหรือเรายังดูไม่เข้าใจนะครับ แล้วเราไปทำเลยนะครับ มันจะไม่เป็นนะครับ มันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าการทำซาลาเปาทอดหรือปาท่องโก๋นะครับ เราต้องดูให้เข้าใจนะครับ เพราะว่ามันมีเคล็ดลับมีเทคนิค หลายอย่างมากนะครับ เราต้องดูให้จบนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องย้อนกลับดูอีกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ นี่นะครับ เราจะพักไว้ก่อนนะครับ เราจะพักไว้ก่อนนะครับ เรามาเตรียมแป้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมแป้งนะครับ ตัวนี้น้ำตาลนะครับ น้ำตาลกับน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งกันนะครับ ขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ มาดูขั้นตอนเตรียมแป้งซาลาเปาทอดนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ1 กิโลนะครับ นี่นะครับ จะใช้ ผงฟูนะครับ ผงฟู1ช้อนโต๊ะนะครับ ผงฟู1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ผงฟูนะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับเบกกิ้งโซดานะครับครึ่งช้อนชานะครับ เราจะร่อนรวมกัน2ครั้งนะครับ จะร่อนรวมกัน2ครั้งนะครับ เราจะร่อน2รอบนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าให้เรา ดูให้เข้าใจก่อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเราก็รีกลับนะครับ ย้อนกลับมาดูนะครับ ย้อนกลับมาดูนะครับ น้ำจะไม่ตายตัวนะครับ น้ำนี่จะไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันแข็งเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แป้งที่เราร่อนเรียบร้อยนะครับผงฟูกับเบกกิ้งโซดานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนนวดนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อขั้นตอนนวดนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำกับน้ำตาลทรายนะครับ น้ำกับน้ำตาลทรายนะครับ เกลือนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ เกลือประมาณ1ช้อนชานะครับ เกลือประมาณ1ช้อนชานะครับ อันนี้แอมโมเนียนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ ถ้าไม่ใส่แอมโมเนียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปาท่องโก๋หรือซาลาเปานะครับ ก็จะไม่ค่อยฟูนะครับ แล้วก็จะไม่กรอบนะครับ แต่มันจะเหนียวนะครับ แอมโมเนียนี่ ช่วยให้ฟูแล้วก็กรอบนะครับแอมโมเนีย1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชของเรานี่นะครับ ไข่ขาว4ใบนะครับ ไข่ขาว4ใบนะครับ1 2 3ไข่นี้จะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ4ใบนะครับถ้าเกิดว่าเบอร์เล็กนะครับเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปแค่นั้นเองนะครับถ้าเบอร์เล็กอาจจะได้เพิ่มน้ำนะครับถ้าเบอร์ใหญ่ก็อาจจะได้ลดน้ำนะครับ น้ำนี่คือจะไม่ตายตัวนะครับ จะบอกไว้ก่อนนะครับ นี่ขั้นตอนนวดนะครับ จะไปเร็วหน่อยนะครับ ใส่แป้งลงไปนะครับแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วจะมีโยเกิร์ตนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตแบบไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ เราไม่ได้ใส่ยีสต์นะครับเราจะใส่โยเกิร์ตแทนนะครับใส่โยเกิร์ตแทนยีสต์นะครับเราจะไม่ใส่ยีสต์นะครับ ใส่ยีสต์แล้วมันจะไหม้เร็วนะครับใส่ยีสต์แล้วมันจะไหม้เร็วนะครับ ยีสต์แค่ว่าช่วยในการหมักแป้งเท่านั้นเองนะครับ อยากใส่ก็ได้นะครับยีสต์นะครับแต่ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะ ถ้าอยากใส่นะครับถ้าไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับยีสต์นะครับคือใส่ในการให้หมักช่วยหมักแป้งนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าใส่มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้ายีสต์เป็นยีสต์นะครับ ถ้าเป็นยีสต์นะครับถ้าจะใส่ยีสต์นะครับให้ใส่ประมาณ ช้อนเล็กสุดนะครับ1/4ช้อนชานะครับถ้าจะใส่ยีสต์นะครับอันนี้บอกเอาไว้นะครับ ถ้าจะใส่ยีสต์นะครับแต่สูตรนี้ไม่ใส่ยีสต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องนวดข้างล่างนะครับเพราะว่ามันสูงไปนวดลำบากนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องเตรียมน้ำไว้หน่อยนะครับ ว่าเผื่อมันแข็งเราก็ต้อง เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นปาท่องโก๋หรือซาลาเปาทอดนะครับ น้ำจะไม่ตายตัวนะครับ ให้เราสังเกตแป้งเอานะครับ แป้งจะไม่ ตัวนี้จะเหลวกว่าปาท่องโก๋นะครับ ให้เราสังเกตก็แล้วกันนะครับ มือก็จุ่มน้ำนะครับ แป้งก็จะประมาณนี้นะครับ แป้งซาลาเปาทอดก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันแข็งนะครับ เราก็มือ อย่างนี้นะครับ ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ แป้งให้ประมาณนี้นะครับซาลาเปาทอดนะครับ นี่นะครับ แต่ปาท่องโก๋จะแข็งกว่านี้นะครับ แต่ซาลาเปาก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ให้สังเกตเรานะครับ ให้สังเกต ความแข็งความเหลวของแป้งนะครับ เราต้องดูให้เข้าใจก่อนนะครับ เราค่อยลงมือทำนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอย่าทำนะครับ มันเสียเวลานะครับ บอกไว้แค่นี้นะครับ มันเสียเวลานะครับ เราต้องดูให้เข้าใจก่อน นะครับ ถึงจะยาวนะครับ เพราะว่า ผมทำคลิปลงไป ผมจะไม่ค่อยตัดออกนะครับ มีจะต่อยาวไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ ได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยทำไปก็เสียเวลานะครับ ดูให้จบนะครับ ถ้าไม่จบ ไม่เป็นแน่นอน 100% นะครับ ไม่เป็นแน่นอน 100% นะครับ ถึงผมจะจดสูตรให้ไปก็ทำไม่ได้นะครับ สูตรก็จะมีให้อยู่ใต้ คำอธิบายนะครับ นี่นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะ พักแป้งไว้นะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วมากลับแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พักต่ออีก 2 ชั่วโมง เป็น 4 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะ พักแป้งนะครับ นะครับ เราก็จะใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ ใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ พักแป้ง 2 ชั่วโมงแล้วมากลับ แล้วก็พักต่ออีก 2 ชั่วโมง เป็น 4 ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขั้นตอนนวดซาลาเปาทอดก็จบแค่นี้นะครับ ดูซาลาเปาทอดนะครับ กับแป้งซาลาเปาทอดนะครับ เมื่อเราหมักได้ ครบเวลานะครับ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ซาลาเปาทอดนะครับ มือจุ่มน้ำเหมือนกันนะครับ กลับเหมือนกันกับปาท่องโก๋นะครับ นี่นะครับซาลาเปาทอดนะครับ ขั้นตอนกลับนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ถุงสวมให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พักต่ออีก1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับซาลาเปาทอดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวครับมาดูซาลาเปาทอดนะครับ เมื่อเราหมักครบ4 ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ครับถ้าเราจะทอดเราก็ลงกระดานเหมือนกับปาท่องโก๋นะครับเราจะพักในกระดานประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ตัดทอดนะครับอันนี้ซาลาเปาทอดนะครับถ้าเรายังไม่ทอดเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับนี่จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับปาท่องโก๋นะครับมือจุ่มน้ำหรือมือ จุ่มน้ำมันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเก็บเข้าตู้แบบนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ทอดนะครับก็ต้องเข้าตู้เย็นนะครับ นะครับซาลาเปาทอดนะครับ เรายังไม่ทอดนะครับจะทอดพรุ่งนี้นะครับจะเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะครับถ้าจะทอดก็ลงกระดานเลยนะครับพักในกระดานสักครึ่งชั่วโมงนะครับหรือ 40-50 นาทีก็ตัด ทอดนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาดูขั้นตอนปูแป้งนะครับ ปูแป้งนะครับ นี่นะครับ แป้งที่ใส่ตู้เย็นนะครับแป้งที่เราแช่ตู้เย็นนะครับแป้งที่แช่ตู้เย็นนะครับนี่ปาท่องโก๋นะครับนี่ซาลาเปาทอดนะครับ มาดูนะครับ ถ้าแป้งเข้าตู้เย็นนะครับ เราจะต้องพักในกระดานนานกว่าปกตินะครับเพราะว่า แป้งเรามีความเย็นนะครับแป้งเรามีความเย็นนะครับเราจะต้อง เอาออกมาพักในกระดานนานกว่านะครับน่าจะประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่อากาศนะครับแล้วแต่อากาศนะครับแล้วแต่ความเย็นนะครับ ให้เราสังเกตว่าถ้าแป้งยังหนืดเราก็ยังทอดไม่ได้นะครับ ก่อนจะทอดเราก็ต้อง ดูแป้งเราก่อนว่าแป้งเรามีความหนืดมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเกิดว่ายังมีความหนืดเราก็ต้องเพิ่มเวลาพักแป้งเข้าไปนะครับ นี่ซาลาเปาทอดนะครับ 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 เราก็จะใช้ถุงคลุมไว้นะครับ คุมไหม นะครับ อันนี้สำหรับปาท่องโก๋นะครับ ปาท่องโก๋นะครับ นะครับ การปูแป้งนะครับ ก็ต้องเรียนรู้นะครับ จะทำปาท่องโก๋เป็นและเก่งนะครับ จะเป็นมืออาชีพนะครับ ต้องเรียนรู้ทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่เรียนรู้นะครับ ช่องนี้นะครับ บอกทุกขั้นตอนเลยนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ การปูนะครับ ถ้าเราต้องการจะทอดเร็วนะครับ เราก็ปูบางๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการทอดเร็วนะครับ เราก็ปูหนาๆเอาไว้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปขาย7 8 9 กิโล 10 กิโลนะครับ ถ้ากระมังไหน เราต้องการทอดเร็วนะครับ เราก็ปูบางๆนะครับ แต่ถ้ากระมังไหน เรา ไม่ทอดเร็วนะครับ เราก็ปูหนาๆเอาไว้นะครับ เพราะว่าแป้งปาท่องโก๋เราจะปูไม่เท่ากันนะครับ แต่ละก้อนแต่ละก้อนเราจะปูไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเราต้องไล่เวลานะครับว่า พอเรา ทอด ตัวนี้เสร็จนะครับ เราจะต้องทอด สวัสดีครับ ขั้นตอนขึ้นรูป ซาลาเปานะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ แหลมวัดน้ำมัน
140
ทำแบบนี้นะครับ ขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ลงทอดนะครับ ความร้อน 150 นะครับ ความร้อนนะครับ 150 นะครับ มาดูวิธี เอาซาลาเปาลงทอดนะครับ น้ำมัน 150 นะครับ น้ำมันความร้อนนะครับ 150 นะครับ เมื่อได้ 150 เราก็เบาไฟนะครับ เบาไฟให้สุดเลยนะครับ แล้วก็หย่อนลงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ขึ้นก่อน ไฟก็150นะครับ ขึ้น วิธีลงนะครับ